สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวขนมอาหรับกันนะคะ ยังไม่เคยกินสักอันเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอาไว้ซื้อเป็นของฝากนะคะ แถวนี้เขาเรียกว่า อาซาเบ ไม่รู้เรียกถูกไหมสองแถวนี้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า เทอร์คียา แล้วก็อันนี้เป็น อิสตันบูล with pistachio ตรงกลาง แล้วก็อันนี้เป็น บักลาวา with pistachio และบักลาวา with peanut นะคะ เรามาชิมก่อนเนาะแบบไหนอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวชิม อิสตันบูล with pistachio ก่อนเนาะ โอ้ขนมมันแป้งมันจะเป็นฝอยๆ เหมือนรังนกนะคะ อืม หวานค่ะ กรอบด้วยส่วนเหมือนปอเปี๊ยะทอดนี้ เทอร์คียานะคะ อืม ข้างในเป็นถั่วลิสงนะคะ อืม แป้งข้างนอกจะกรอบบางเนาะ แล้วก็เน้นไส้ถั่วที่ออกหวานๆ ไม่เลี่ยน ไม่อมน้ำมัน มาดูอันนี้นะคะ อันเล็กๆ ปอเปี๊ยะอันเล็กกว่า ข้างในก็เป็นถั่วบดหวานๆนะคะ ไม่เหนียว ถ้าใครไม่ชอบถั่วข้างในที่มันเหนียวๆ หรือว่าคิดว่ามันเหมือนกะละแมไม่ใช่นะคะ นิ่ม ส่วนนี้คือบักลาวา with pistachio อืม อืม อร่อย รสชาติโดยรวมคล้ายๆกัน เน้นถั่วและน้ำตาลนะคะ แป้งมีนิดเดียว กรอบ บักลาวา with peanut อืม เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับของฝาก ถ้าใครเบื่อที่จะซื้ออินทผลัมแล้ว หรือว่า จะซื้อให้ผู้สูงอายุเนาะ ก็อาจจะเลือกเป็นรวมมิตร ขนมอาหรับได้นะคะ เอาไว้กินกับชาหรือกาแฟได้ ไม่หวานจัดมาก แต่หวานนำ กรอบไม่อมน้ำมันนะคะ ไม่เหนียวเลย แล้วก็ใส่ถั่วเยอะมากนะคะ จบการรีวิวเนาะ